1 1 กับ ขา อะไร S วิธี สับ ลง
โอ้โอ้โอ้ เก่งไหมลูกเก่งไปหาเจมไปหาเจมไปหาเจม เจมไปหาเจม
มาเดินมาลูกมาเดินมา
เน่เน่เน่
เดินมา
เน่
เออเดินมา เดินมาโอ้เก่ง นะต้องมีการเนี่ยทิ้งนองหน่อยอะทิ้งนองหน่อยอะทิ้งนองหน่อยโอ้ย โอ้ยพยายามเข้าลูกพยายามเข้า
เจ
อ่ะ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 
เจ
อ่ะ
ออกมา เจ
โอ้โอ้
ออกไป เยอะ จากมา
เจมี่มาทางนี้มา มาทางนี้
เจ
เอา
หัวหัว หัว
อืม